เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว หวยขูดของญี่ปุ่นกันครับนี่ ผมไปซื้อมาหนึ่งชุด มีทั้งหมดสิบใบ สองพัน เยน เดี๋ยวเราจะมาขูดกันให้เห็นเลย ว่าเราจะได้ เราจะเราจะได้ รางวัลบ้างหรือเปล่าแกะตอนนี้เลย เป็นหวยวันพีซ มีทั้งหมดสิบใบนะ ขูดมันให้หมดนี่แหละสิบใบ รางวัลที่หนึ่ง ห้าล้านเยน หนึ่งแสนเยน หนึ่งหมื่นเยน หนึ่งพันเยน และก็สองร้อยเยน น่าจะสองร้อยเยนนะ เดี๋ยวลองขูดดูเลย นี่ ให้มันเรียงกันอย่างเงี้ย ให้มันเรียงกันอย่างเงี้ย ตามรูปแบบนี้เลยนะ ตึ๊บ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  ดูซิเราจะได้ไหม เราขูดอันแรกเลย ใช้เหรียญห้าเยนในการขูด นี่เป็นเหรียญนำโชค นี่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  นี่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 สองอันสองอันสองอัน นี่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  มันมันมันชอบมาอย่างนี้นะมันชอบมาอย่างนี้นะอืมแล้วเสร็จแล้วตัวสุดท้ายมันมักจะไม่ค่อยได้ มันเป็นซะอย่างนี้แหละ บีอ้าวนี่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 ไหนไหนนี่ หนึ่งหมื่นเยน
ไปดูหัวมั้ง
เฮ้ย อืม พลาดอ่ะ สี่เอา สมอสมอ สมอเอาเอาหนึ่งพันเยนเอา เอาท้ายอ้าวไม่ได้ซะแล้ว นี่ นี่ ทุกคนดู มันชอบมาอย่างนี้นะเนี่ย
มันดู
อืม
ไอ้ กินเรียบ
อืมกินเรียบหนึ่งใบเรียบร้อยไปแล้วไปต่อไปขูดไปเลยนะ
ต้องแนวนอนเท่านั้น
ใช่ เรียบร้อย ขูดเลยแล้วกัน ยาวไปยาวไป ใบที่สามแล้วอ้าวใบต่อไปใบที่สี่ ได้โว้ย เน่เน่เน่ทุกคนใบนี้ได้มา ไอ้สองร้อยเยน ได้คืนมา
รู้ได้ไงว่าสองร้อย
อ้าวก็แปลไงคะ เฮ้ยได้คืนมาใบหนึ่งโว้ยทุกคนรวยกันแล้วเนี่ย มาญี่ปุ่นนี่ไม่เสียเที่ยวแล้วเนี่ยได้หนึ่งอันละสองร้อยเยนอ่ะแยกไว้ ต่อไป ไม่ได้ทุกคนเอากี่ใบแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าใบหกใบได้หนึ่งใบ อันนี้ห้าล้านเยนนะห้าล้านเยนห้าล้านเยนเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเกือบไปแล้ว โจรสลัด เฮ้ยเฮ้ยมาไหมมาไหมไม่มา เฮ้ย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 มาไหมมาไหม ไม่มาโอ้ย เหลือสามใบเอา ให้มันจบที่รุ่นเรา เหลือสองใบเอา รูดมันอย่างนี้เลย บาบบาบ อืม อืมอืม <laughs> ได้คืนมาอีกแล้วทุกคนได้อีกสองร้อยเยน ดีเนี่ยตอนนี้ผมขูดที่ญี่ปุ่นนะไม่งั้นผมต้องซื้อตั๋วเครื่องบินมาเพื่อมาขึ้นเงินเลยนะเนี่ย แน่นอนจริง อืมอืมอืม เอ้ยได้อีกแล้วทุกคน ทุกคนตกลงผมถูกรางวัล สามใบทุกคน เดี๋ยวเคลียร์ก่อน อืมผมถูกรางวัลสามใบ ผมลงทุนไปทั้งหมด สองพัน เยน ได้คืนมาหกร้อยเยน
ได้
ขาดทุนไป เออ เท่าไหร่ล่ะพันสองร้อยเยนพันสี่ร้อยเยน นี่อันนี้คือที่ถูกนี่ ปึ๊บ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 กล้องส่องทางไกล สองร้อยเยน กล้องส่องทางไกล สองร้อยเยน กล้องส่องทางไกลอันนี้ก็สองร้อยเยน เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปขึ้นเงิน
การขึ้นเงินของหวยญี่ปุ่นนะครับไม่ยากเลยนะให้เราไปที่สถานที่แบบนี้เลยนั่นก็คือที่ที่เราซื้อหวยนั่นเองครับที่ไหนก็ได้นะเราเอาสลากไปให้เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบดูว่าเราถูกรางวัลอะไรบ้างนะครับไม่ต้องยื่นพาสปอร์ตนะครับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วเขาก็ให้เงินเรามาเสร็จแล้วเราก็กลับไปโรงแรมได้เลยครับ อย่างที่เคยบอกกันเลยนะครับการเสี่ยงดวงเป็นงานของเราอยู่แล้วลงทุน สองพัน เยนได้คืนมา หกร้อย เยนแต่ความสนุกนะครับเต็มร้อยเลยถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสมาเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นนะอย่าลืมหวยขูดเป็นหวยที่เล่นง่ายที่สุดนะครับ ถ้าเราซื้อมาหนึ่งชุดสิบใบอ่ะอย่างน้อยผมเชื่อเลยนะต้องถูกหนึ่งใบสองร้อยเยนแน่ๆเลยครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ใครใช่ก็กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วไปดูกันซิว่าคลิปถัดไปเนี่ยผมจะพาทุกคนนะไปเที่ยวที่ไหนกันเราเหลือคิวชูนอตพาร์ทอีกหนึ่งวัน